สวัสดีตอนเช้านะครับ ทักทายกันด้วยโป๊ยเซียนต้นเล็กน่ารักนะครับ หมอก็ชำเขาไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาใส่กระถางรวมกันเป็นกลุ่มๆนะครับ เป็นโป๊ยเซียนที่ออกดอกแน่นมากเลยนะครับ ดอกสวยนะครับ สีเขียวแดงต้อนรับคริสต์มาสนะครับ ในวันใกล้ที่จะสิ้นปี 2565 แล้วล่ะครับ หวังว่าทุกเช้าวันนี้ทุกท่านจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดชื่นแห่งชีวิตนะครับ แล้วก็พลังแห่งชีวิต หลังจากที่เราได้นอนพักผ่อน เอาแรงกายแรงใจ ซึ่งชีวิตของมนุษย์เนี่ยต้องมีการพักผ่อนนะครับ แล้วก็ต้องมีการนอนหลับให้เพียงพอ ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่หนึ่งของชีวิตของมนุษย์นะครับ ก็คือการพักผ่อนการนอนหลับที่เต็มที่ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งก็คือหลังจากพักผ่อนหลับได้เต็มที่แล้วเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องลุกขึ้นมาทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอาจจะมีความหลากหลายในแต่ละคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ลุกขึ้นมา แต่ทุกๆคนเนี่ยนะครับ ก็มีหน้าที่มีความฝันนะครับ มีกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่า บนโลกใบนี้เนี่ยช่างน่าอยู่ แล้วก็ลงบนโลกใบนี้เนี่ยมีอะไรมากมายให้เราได้ใช้เวลาในหนึ่งช่วงชีวิตของคนเรานะครับ ได้ทำตามสิ่งที่เราต้องทำ ตามสิ่งที่เราควรทำ และก็ตามสิ่งที่เราอยากทำ ดังนั้น 3 เรื่องของเหตุผลของการตื่นมานะครับ บนโลกใบนี้ในตอนเช้าก็คือการตื่นขึ้นมาเพื่อทำ3สิ่งนี้ครับ 1 สิ่งที่ต้องทำนะครับ 2 สิ่งที่ควรทำ 3 สิ่งที่เราอยากทำ ถ้าเราสามารถ balance 3สิ่งนี้ได้ไปด้วยกัน ก็จะเป็นดีมาก แต่ถ้าเราไม่สามารถ balance 3สิ่งนี้ไปด้วยกันได้นะครับ เราก็คงต้องแยกแยะ แต่จริงๆแล้วใครที่สามารถทำสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ควรทำ และสิ่งที่อยากทำได้ในเวลาที่ไปด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นคนที่คิดว่าน่าจะมีความสุขนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ทั้ง3สิ่งนี้ที่เราต้องทำ สิ่งที่เราควรทำ และสิ่งที่เราอยากทำนั้น ถ้าสามารถโปรยปรายนะครับ ประโยชน์สู่คนอื่นๆได้นะ เราจะกลายเป็นคนที่มีพลังมหาศาล และก็มีความสุขในการทำงานนะครับ ทักทายด้วยดอกไม้สวยๆนะครับ ในตอนเช้าวันนี้นะครับ เป็นเฟื่องฟ้า ซึ่งโดยส่วนตัวชอบมากนะครับ และเขาก็ออกดอกมากนะครับ ออกดอกบาน หวังว่าหลายๆที่หลายๆบ้านก็จะมีเฟื่องฟ้าที่กำลังบานอยู่แล้วนะครับ ทักทายความสดใสนะครับ ด้วยเฟื่องฟ้าหลากสีนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีชีวิตที่มีชีวานะครับ และก็มีความสุขทั่วหน้ากันเลยนะครับ สวัสดีครับ